เข้าป่าจ้า พ้อเห็ดละจ้า นี่ เห็ดแดง วับ เห็ดเผิ้งเขาค่ะพี่น้อง เห็ดที่แซ่บที่สุดเลย เห็ดเผิ้งเขา หม่องเก่าอะ เออ หม่องที่ได้มื้อนั้นดอกหนึ่งนะ ได้เป็นหมู่เลย กำลังน่ารักเลย นี่ค่ะ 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 น่ารักมาก พี่น้องเอ้ย มันคือตาฮักแท้ ตะปูติปีอยู่ พุ้นน่ะ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก แปดดอก แปดจุ่ม น่ารักมากเลย พี่น้อง เพิ่นกำลังออกไหมคะนี่ โอ้ ดอกน้อยๆ นี่ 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 มีอีกบ่คะฮะ นี่น้อยโพด ปิดไว้ก่อนเนาะค่ะ เห็ดปวกจ้า นี่ ปวกเปียกฝน อุ้ย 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 เห็ด เห็ด เห็ดเผิ้งจ้า สวยงามมากเลยนะ เขาเจ้าย่างไปหั้น เขาเจ้าบ่เห็นจ้ะพี่น้อง เพิ่นบ่เห็น เฮาก็เห็น มันเป็นเห็ดของเฮา เป็นเห็ดของเฮา เห็ดแดงจ้ะ เห็ดเผิ้งจ้า พ้อดงเห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง ดอกนี้ เห็ดดินขาวค่ะ
ไข่มัน
ปาดพ้อของดีละจ้า พี่ เบิ่งดู เบิ่งดู
นี่นะ
ไข่เพิ่นค่ะ ไข่เพิ่น เห็ดเผิ้งค่ะ ลงเห็ดเผิ้ง ลงเห็ดเผิ้ง
ฝน ถืกฝน
เก็บแล้วค่ะ เห็ดปวกขี้เถ้าค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ออกวันได้อยู่ เห็น ปวกขี้เถ้าหนึ่งอัน ค่ะ สวยมาก ไข่เห็ดละโงกค่ะ ละโงกเหลืองจ้ะ เห็ดแดงค่ะ เอาดอกเดียวเนาะ ดอกนั้นมันเฒ่า ละโงกค่ะ โอ้ย หัก
ตองวะ
ปวกตาบจ้า เก็บเลย เอาคือมืดแท้ นี่หยังนี่
ได้
เห็ดปวกตาบ
ไข่ อุ้ย เสียม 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 เสียมหรอ ดอก
โอ้ย กลนไปอย่างเลิกแท้ เห็ดปวกตาบ บ่แม่นเห็ดปวกขี้ขา
มันหักเด้อ โอ้ย หลอกยากหน่อย
โอ้ย
นี่จังเลย นี่จัง
<laughs> เห็ดละโงกค่ะ
เป็นหมู่จ้า ไข่ใหญ่ๆ ส่ำไข่ห่านเลย
งวดที่แล้วมันออกอยู่นอกๆ ข้างหลังพุ้นตั๊ว มึงตะซองหลบไปหลบมา เอา ก็แม่นพี่แนวไหนบ่เบิ่งทางกล้องทางหยัง เอา <laughs> กูมันสิสูนแต่เนาะ
ว่าจะทายเราผีเนาะ
แงกกล้องใส่ <laughs> ดีดหนีออกจากกล้องอีกอยู่ ใครยังไงค่ะใครยังไง เอ้า บ่โฟกัสเลยกล้องก็เลย ไข่ละโงก โอเค ละโงกค่ะ โอ้คือบ่มีหมูเนาะ พ่อบันไดกับพ่อแต่ดอกเดียวหน่อยๆ ต้องจ้า อึบ นี่ดอกหนึ่ง อึบ
หืม ไปสามหัวแล้ว
อ่ะ ละโงกเหลืองค่ะ ไข่หนึ่งค่ะ เห็นปะคะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่สองดอก นี่ดอกหนึ่งค่ะ เก็บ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 ให้ข่อยเนี่ย ว้าว เก็บเลยละโงกละโงกละโงก
ดอกใหญ่นะครับดอกนี้
สวยมาก เหลืองไงฮะ ละโงกจ้ะละโงกนี่ก็อีกดอกหนึ่ง
เพื่อนหายากมัน สั่งกลับไปหารถ
ปัวค่ะ
ครับ อุ้ย กำลังไปแล้วยุ่งหมด
ละโงกไงจ้า เอา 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 ทำไมละโงกตัวนี้เฮ็ดไข่ตัวนี้ โอ้โห โถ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  พ่อเฮ็ดละโงกค่ะพ่อเฮ็ดละโงก ละโงกแล้วก็จะพาไปเอาเห็ดปวก นั่นปวกดอกนึง น้ำเจ้านั่น มองเห็นปวกบ่
เห็น
ละโงกหนึ่งดอก
เห็นเขาบอก
นี่ อันนี้ เห็ดปวกจ้า โอเค เดี๋ยวไปเอาทางโน้นอีกหนึ่งดอก
นี่นะครับ
โอ้ย เอาไม่ได้ ดี
ทายมาทายนี่
ละโงกมาจ้ะ
น้อยแบบนี้เป็นแบบจุ่มแบบนี้
เก็บเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ
กูจะได้เห็ดอันดินขาว อันกูก็เอาดอกตอนนี้
นี่ค่ะ
เขาขยายดอกนี้ โอ้ย สามดอก สี่ดอก
อย่าพึ่ง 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 อย่าพึ่ง
มาดู มาดู จะขายเอา
ป๊าด เห็ดกอไข่ค่ะ
ใส่ใส่มันใหญ่เอาสิ
นี่ นี่ พี่ ดอกยางไง พี่
นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น
โอ้โหย สุดยอด
ใหญ่มากเลย
สุดยอด
ใหญ่มาก
ได้เหรอ นี่ อึ๊บ
เกิดเป็นแก้มเขียด
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
ปลานี่มันนี่อยู่ มันคือใบตองมันเบิ่งน่ะ เอามันเข้าไปเอา
เห็ดเผิ้งค่ะ อีหยัง ไข่เห็ดละโงกจ้ะ ไข่เห็ดละโงก ตัวนี้มันยังน้อยอยู่ บ่เอา แค่นี้
หาก็หา เดี๋ยวผมจอดให้เอาเดียว
มันแม่นบ่นี่
แม่น หาเข้าหนึ่งก็ได้ ไป
สรุปยอดจ้า นี่ของข่อยพี่น้อง ข่อยต้องถ่ายคลิปต้องเก็บเห็ด เขาก็ได้ตาหนึ่ง